ให้ทุกคนดูนะครับ อันนี้คือรถผม 3 2 1 พอผมเหยียบคันเร่งทุกคนต้องตะลึง ไม่น่าแต่งเครื่องมาแรงเลย เอ้ยเลี้ยวยาก ทุกคนครับ อีกอย่างหนึ่ง เวลาเลี้ยว คว่ำ เฮ้ย เหนื่อย อึ้งอะดิ อึ้งอะดิ เฮ้ย คว่ำอีกแล้ว เอ้ย อีกแล้ว อันนี้ผมแต่งเครื่องแล้วนะ เป็นเครื่องอันสุดท้ายเลย อย่า ชอบความ ผมเลี้ยวแรงไม่ค่อยได้ เดี๋ยวคว่ำ ทุกคนคงงงว่า เอ้ย เอาไว้รถไอ้นี่มัน เหินอยู่ตลอดเวลาวะ ขอขึ้นหน่อย อยากขึ้น เจ้าของรถ อยู่ไหม อยู่ ขึ้นอย่างนี้แม่งเลย กูจะขึ้น รถผมมีพลังวิเศษ สามารถเหินได้ แต่ตอนถอยหลังไม่เหิน เหินข้ามรั้วก็ยังได้แต่มัน ฮิฮ่า ขนาดวิ่งสองล้อก็ยังวิ่งไล่ ผมออกดีกว่า ไปปรับรถให้เป็นเหมือนเดิมดีกว่า มัน ลำบาก ผม ที่จะต้องควบคุมรถให้ได้ คันนี้ของแต่งเยอะจริงๆครับ เป็นโช้ค ไม่ให้มันติดพื้นเกินไป ไม่มีอะไรขยับ ผมจะพยายามให้มัน ไม่ติดพื้นเกินไปนะครับ ไม่งั้นช่วงล่างหาย ต้องแต่งใหม่ เอาด่านไหนดี ไม่รู้จะได้ด่านอะไรนะครับ เพราะว่าผมกดมั่วๆ เฮ้ย เฮ้ย ได้ด่าน เฮ้ย โอ้โห ด่าน ใหม่แน่เลย ไม่ค่อยมีคนเล่น เพราะว่า มันเพิ่งอัปเดตใหม่ โอ้ขึ้นอีกแล้ว ผมไม่ค่อยอยากขึ้นเลย เอ้ย เอ้ย รถผมเป็นอย่างนี้แหละครับ มันชอบควบคุมไม่ค่อยได้ เนี่ย ผมเลี้ยวไม่ได้เลย ปล่อย เลี้ยวเบรกไป คือล้อต้องอยู่ตรงกลางตลอดนะครับ เวลาเลี้ยวเนี่ย มันจะดิฟตลอดเลย งง อย่าโฆษณา มา โอ้โหแล้วทางนี้มันอะไรวะเนี่ย ไม่คงไม่ขึ้นแม่งแล้ว ไม่ขึ้นแม่งแล้วมับ เอ้ยวับ เฮ้ยทำไมวับ ไม่รู้ทางไหนไม่รู้ ขับมั่วมั่ว เปลี่ยนมุมมอง เอามุมมองนี่แหละ เบรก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  โอ้ยกว่าจะเบรกได้คันนี้ หมู วิธีการถอยหลัง หมุนกลับ หมุนกลับประตูเข้าไป มานี้ โอเค โอ้สุดยอด อยากคิดจะสู้พี่ได้ เฮ้ยฉันใส่อยู่ไหนเฮ้ยเฮ้ยมันเกิน200 เมตรแล้วนะเฮ้ย มันออกเส้นนอกเส้นทางแล้วนะเฮ้ย เข้า เบรก เฮ้ ไปดีกว่าตำรวจไม่ได้เดมล้อมล็อก ไม่ซื้อ ขี้เกียจ ตังเยอะตายเหอะ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ เงี้ยนั่น จะวิ่งไปไหน มานี่ ไปเติมน้ำมันดีกว่า ขึ้นมาดิ โอเค อะไรเนี่ย โอ้นี่ไงที่เช่นชัย เบรกไม่ได้เบรกแตก ต้องเบรกฉุกเฉิน อย่าตกนะ เสียง อะไรเนี่ย ไม่อยากโดนจับ ตามไม่ทันดอก แฮกแฮกแฮก ว่าไงครับคุณตำรวจ บอได้เด็ก อย่าตามมานะ ถอยหลังไปดู ไม่มี มันก็แหกโค้ง สุดยอด มันแหกโค้งเหมือนกันเว้ย มั้งนะไม่รู้มันน่าจะอยู่ตรงนี้คันเทาๆเนี่ย ตำรวจจะว่าไหมเนี่ยถนนเป็นรอยยางเลยเนี่ย พี่ตำรวจคงไม่ว่านะ อย่าลงมา เบรกอีกแก้ว คุณตำรวจหายไปเติมน้ำมัน ไม่ใช่เติมสิไปซื้อร้านโดนัทไม่มีใครซื้อ เห็นร้านนี้ตั้งนานแล้วไม่เห็นมีใครซื้อสักทีเลย นี่จุดซื้อมันอยู่ตรงนี้ ซื้อ เป็นที่เติมเงินเรา ได้เงินมาแล้ว32 บาท แล้วตรงนี้อะไรเนี่ย โอ้ ก็แค่น้ำขึ้น มันสิงเดโด เอ็นปราบาสยคเจ ลมาเล มาจากอินเดสกา แคนาดา อยู่มันชอบมาอยู่ตรงปั๊มน้ำมันตลอดเลย นั่น เลย เติมน้ำมันอยู่พอดีเลย ถังขยะ ตำรวจ กูจะเข้า